พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเลือกมาเบิ่งควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผู้ใดกำลังหาควาย ไปพัฒนานะครับ แม่ สูงเกิน140พี่น้องเฮานี่พี่น้องครับ มีเทิงแม่ลูกนะครับมีเทิง แม่ผสมแล้วพี่น้องเฮาผู้ใดอยากได้แบบใดก็ มาเบิ่งนะครับมาชมมาเลือกเอาในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาหูจักกับเจ้าของผลซะก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเขาฟังนะครับ
หน่อยจ้า
น้องหน่อยเนาะ
เมียนค่ะ
ที่อยู่นะครับ
บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
บ้านกระนวน ขึ้นตำบลกระนวนพี่น้องเฮาอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น นี่ มียักตัวครับมื้อนี้มาเปิดสู่พี่สู่น้อง
มีแม่หนึ่งกับโคมหนึ่งค่ะ
หนึ่งแม่แยกลูกว่าเฮ้ยนี่
แยกลูกค่ะแยกลูก
แยกลูกเนาะ
จ้า
กับโคมแม่ลูกโคมหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะ
หาเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
080
080
394
394
9335จ้ะ
9335สำหรับพี่สำหรับน้องFC ที่อยู่ต่างประเทศด้วยพี่น้องเด้อนะครับเบอร์นี้ก็เป็นเทิงเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ
แม่นค่ะ
โทรมาสอบถามกับเจ้าของเพิ่นได้ครับ
เอา
ง่อย มันจะร้องเพลงน้ำเฮาบ่ฮะ <laughs> วางสงกรานต์มันยังบ่พอแต่มันเอาตืมเตี๋ย <laughs> โอ้ เป็นไดรายละเอียดควายตัวนี้
ควายตัวนี้เป็นแม่แยกลูกค่ะผสมมาแล้วได้30 มือกับเพชรลำโขงค่ะ
ผสมเพชรล่ำโขง
30 มือค่ะ
ได้ 30 มือแล้ว
จ้ะ
สูง
สูง142ค่ะ
142พี่น้องเฮา
เปิดไว้99,000ค่ะ
99,000นะครับราคาเปิดราคาห้อง โอ้สูง142ได้ยักลูกเหรอเฮ้ย
ได้ลูกหนึ่งค่ะ
ลูกหนึ่งลูกสองสิไปเนาะ
แมนค่ะลูกสองสิไปนี่ค่ะ
เพิ่นผสมเพชรลำโขงไว้เนาะ
แมนค่ะ
ในท้องได้30 มือพี่น้องครับ แต่ว่าหางนี่พี่น้องเบิ่งเอานะครับโอ้ยถึงก้อยได้พี่น้องเด้อตัวนี้นะครับพุ่น
ใกล้ลากดินแล้ว
ถึงก้อยเลยนะครับนี่ พูดอ่ะ หางพัวจับสูงสำเร็จพี่น้องเฮาเนี่ยจับสูงนะครับ ควายต้นลำเลียงน้อย แต่ว่าโครงสร้างไง
แม่นค่ะโค้งสร้างใหญ่
โครงสร้างไงนะครับกระดูกกระเดี่ยวดีแข้งขาดีเล็บดีพร้อมพี่น้องเฮาเบิ่งเอาพุ่น อู้ยเล็บแม่พี่น้องครับเบิ่งเอา ถ้าให้พี่น้องเบิ่งพุ่น เล็บดีนะครับ
ใหญ่ยาว
เงาตัวนี้เงาความสูงก็ได้ ความยาวก็มา หางก็ดี
เอาไปอาร์ตแป๊บเดียวค่ะกินทุกอย่าง
ให้มันติดสะก้อนทองกันเนาะ
แม่นค่ะอันนี้ก็คือแบบว่ามันบ่ทันได้ติดท้องก็เลยบ่ได้อัดเลยซื่อค่ะนี่
ติดทองแล้วยังอัดก็ได้ ก็เลย
กินทุกอย่างค่ะก็เลยปล่อยเพิ่นอันนี้จักหน่อย
เขากินหัวอาหารกินห้ำเป็นบ่
เพราะว่ามันตรวจทันได้กินเป็นค่ะ
กินเป็นเนาะ
แม่นค่ะ
กลมหน้าเขาลงมือหน่อยตัวนี้หนาสวยเลยพี่น้อง อู้ข้านเขาควายใหญ่นะครับโคนเขาควายใหญ่ได้ลูกมาแล้วบักหนึ่งเนาะ
โคนเขาควายใหญ่ จ้ะ
ได้ลูกหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งพี่น้องเฮาพุ่นน่ะตาแต้มนะครับอัตลักษณ์เพิ่นแก้ม สองจำพี่น้องเฮาข้อกับสองอ่องเผาใหญ่ย่อนๆพี่น้องครับพุ่นถุงเท้าขาวกำไรหลังครับกำไรหนามีล่างๆโอ้หน้าเขาดีเด้อพี่น้องตัวนี้หน้าเขาดี บ่จับยกกะ
ยกดี กะยกค่ะ
ร้อยดีอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
พุ่น โอ้ได้การหน้างามหน้าหวานพี่น้องเฮาหน้าคม ต้นโตดีลำโตยาวนะครับกระดูกกระเดี่ยวใหญ่ ขาดแต่น้ำเลี้ยงพี่น้องเฮาราคาบ่ถึงแสน142เนาะ
แม่นค่ะ142
อุ้ยเงาหางพี่น้องเฮาพวกเอาพุ่น
ที่บ่อัดเพราะว่ามันยังบ่ทันได้ติดท้องซื่อค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะกินทุกอย่าง
นมเสมอดีตัวนี้ไหม นมงามพี่น้องเฮาขวัญตกสวงตกสบาบหามเงินหามทองมีเนาะ
จ้ะ
มีเลยทั้งสองข้างบ่
ทั้งสองข้างค่ะ
ยางอ้อมก่อน โอ้ตำนี้มีบ่นี่
รับประกันตำหนิทั่วไปคือเก่าค่ะหางดอกขาทก
นี่
ภายนอกทั่วไป
พี่น้องเบิ่งครับหามเงินหามทองก็มีพี่น้องเฮาตกสวงตกสบาบก็มีนะครับ เป็นเล็บแข้งเล็บขาเล็บน้อยกอดดีเนาะ
จ้ะ
เล็บบ่ครบบ่ขี้
จ้ะ
ตัวนี้ลำตัวยาวกระดูกกระเดี่ยวใหญ่
ที่เด็ดหางเพิ่นได้ล่ะ
หางยาวปันมาพี่น้องครับ บู๊ยได้การ90,000กับ 9,000 ราคานี่ส่งฟรีฮอดไส
แม่นค่ะ 100 โลคือเก่าค่ะ
100 กิโลคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเฮาโอ้ทางเขาดีเด้อตัวนี้เด้อ พุ่นพี่น้องเฮาพุ่น หน้าตาทางเขานี่ออกไปทางถ้ามันผมเบิ่งนี่ออกไปทางปังแปดริ้วนะครับ ตาเยี่ยวพี่น้องเฮาตัวนี้ตาดี
สายเยี่ยวค่ะ
ตาเยี่ยวเด้อพี่น้องเด้อตาสวยนะครับ โอ้ได้การตำหนิบ่มี
จ้ะ
รับประกันตำหนิให้ทุกอย่างเนาะ ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
เปิ้งโคมแม่ลูกเลยค่ะบัดนี้
เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งชุดที่สองนะครับโคมทองเด้อพี่น้องเด้อโคมทองเลยนะครับซื้อสองได้สามพี่น้องเฮาเอารายละเอียดควายตัวนี้เป็นได
ไอ้อยากควายตัวนี้เป็นแม่ลูกค่ะ
แม่ลูก
แม่ท้อง2 เดือน
กับ
ท้องกับเก้าเจริญ2 เดือนค่ะ
2 เดือนเนาะในท้องเนาะ
แม่นค่ะ
เก่าเจริญ2 เดือนนะครับปาดโท
สูง139ค่ะ
139ประกันได้
เปิด ประกันได้ค่ะเปิดไว้95,000ค่ะ
90,000กับ 5,000ลูก
จ้ะ
ตัวยางน้ำกลนเป็นของไผ่นอ
อันไหนก็ค่ะ
ลูกตัวยางน้ำกลนนี่ครับตัวนี้ตัวน้อย
ลูกเบิ่มพันล้านค่ะ
อ๋อลูกสาวเบิ่มพันล้านเนาะ
จ้ะ
ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ อุ้ยถ่ายนะครับสไตล์เบิ่มพันล้านพี่น้องเฮาถ่ายดี พี่น้องครับแข้งขาเงา โอ้ขาสูงโอ้คอไหม ได้การตัวนี้ จักบาทก่อนนี่
95,000ค่ะ
เอา
ซื้อ2ได้3
<laughs> เอาพี่น้องครับผู้ใดหาพี่น้องเด้อเนี่ยผู้ใดหาโคมแม่ลูกนะครับซื้อ2ได้3พี่น้องเฮาในทองเป็นเก่าเจริญนะครับ2 เดือนตรวจแล้ว
ตรวจแล้วค่ะมีคลิปตรวจอุลตราซาวด์ให้ค่ะ
ตัวเศร้าให้แล้วเนาะ
จ้ะ
เก่าเจริญพี่น้องเฮาแล้วก็ตัวยางน้ำก้นนี่สาวน้อยนี่จักเดือนนี่เหรอ
รับประกันท้อง 3 เดือนกว่าค่ะ
3 เดือนกว่า
แม่นค่ะ
นี่พี่น้องเฮานี่เบิ่มพันล้านเนาะแข้งขากระดูกกระเดี่ยวใหญ่ๆพี่น้องเฮาเกินแม่ได้แล้วครับตัวนี้
แม่นค่ะ
เกินแม่เลยนะครับ พูดนะแม่เขาได้เจ้าลูกแล้วนี่เหรอ
ลูกสองในท้องค่ะเนี่ย
สดๆอยู่ ลูกสองในท้องเนาะ
แม่นค่ะนะ
ตัวยางน้ำก้นอยู่นั่นเป็นลูกแรกเนาะ
ลูกแรกค่ะลูกแรก
ลูกแรกเพิ่นเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านเด้อพี่น้องเด้อกระดูกแข้งขายาวดีนะครับ
จ้ะ
โอ้ทางเขาเพิ่นแน่นอนมาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นไปพุ่น ทางเขาเปิดดีพี่น้องเฮาวงเขาอุ้มบาทนะครับโคนเขาควายใหญ่ อัตลักษณ์นี่ตาแต้มนะครับแก้มสองจำข้อ สองอ่องมะพร้าวใหญ่ใส่ถุงเท้าขาวนะครับกำไรหน้าหลังมีล่างๆพี่น้องเฮา โคนเขาดีดิตัวนี้ เขาข้อดีครับพี่น้องครับ
คนเขาดีเบิดทุกตัวค่ะเนี่ย
ตัวนมเลี้ยงยังน้อย
จ้ะ
น้ำนี่มันควายจากส่งนี่เนาะเพราะว่ามันเป็นหนาแรงเนาะ
แม่นค่ะแม่น
หญ้าอยากอึดจักน้อยพี่น้องเฮาหญ้าอยากอึดจักน้อยนะครับ มีขวัญหาบเงินหาบทองพี่น้องครับ นมดีแข้งขาดีเล็บบ่ขบบ่ขี้เด้อพี่น้องเด้อเล็บน้อยก็กอดดีนะครับเบิ่งเอา นั่น
หญ้านี่กินดีทั้งแม่ทั้งลูก
สวย เฮียดังออกดีตัวละนี่ นี่พี่น้องครับพี่น้องเวลาไปเลือกเบิ่งควายเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าควายบ่มีเหงื่อดังนะครับเป็นควายดังแห้งๆให้พี่น้องสงสัยไว้ก่อนนะครับว่าควายบ่ปกตินะครับถ้าควายปกติคือเหงื่อดังเขาสิออกติดจมูกนี่ดังซุ่มๆพี่น้องเฮา ถ้าดังซุ่มนี่ ถือว่าควายนี่ สมบูรณ์ดีนะครับ นี่พี่น้องเฮา
เล็มหญ้านี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะนี่
กินดีขนาดตี
กินดีขนาดค่ะบ่
ควายเลี้ยงธรรมชาติบ่ตัวนี้
เลี้ยงธรรมชาติค่ะ
กินหัวอาหารกินห้ำเป็นบ่ตัวนี้
ตัวนี้บ่ทันได้
บ่ทันได้กินมันบ่
บ่ค่ะแม่น
โอ้เลี้ยงนี่ควายเลี้ยงธรรมชาติได้อพี่น้องเด้อ ผมอยากให้พี่ให้น้องได้แบบนี้แหละครับเพราะว่าหยังว่าตี มันจังบ่เลี้ยงยากพี่น้องเฮานี่เอาไปจังซี่แล้วมีหญ้ามีหยังส่ำใดส่ำหนึ่งเนี่ยมันเลี้ยมไปเลยนะครับมันกลายเป็นควายเลี้ยงง่าย
บ่เรียกจักโตค่ะนั่นกินดีเบิดอีใหญ่ๆนั่นก็กินดีนั่น
เลี้ยมเลยเนาะ
เลี้ยมดีค่ะเลี้ยมดีเบิดทุกโต
เปิดราคาทอกันติเห็นบ่นี่
ห้าว บ่แล้วเนาะอันนี้
ตัวนี้เท่าไหร่ก่อน
95แม่ลูกคมนี่ตัวนั้น99ค่ะนั่น
เอา แม่ลูกนี่สามหัวใจนี่ถือก็ตัวนั้นติเดี๋ยวนี้
เอาจังสั่นแล้วเนาะ
ความสูงเนาะ
ความสูง
โอ้ โอ้ยมันพัฒนาง่ายกว่ากันเนาะ
แมนค่ะแมน
95,000พี่น้องเฮาได้2ตัวกับ3หัวใจเด้อพี่น้องเด้อในท้องนะครับเพิ่นตรวจท้องให้แล้วนะครับในท้องเป็นเก่าเจริญพี่น้องเฮา แล้วก็ตัว ยางน้ำกลนนี่เป็นเบิ่มพันล้านนะครับ
เอกสารมีครบเบิดนะค่ะ
เหมือนบ่
มีครบเบิดค่ะ
เอามาเบิ่งเอาเบิ่งทายพี่ให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะกันควายน้อยตัวนี้โอ้กระดูกไงพี่น้องเฮาเกินแม่หลายอยู่นะครับ ผมว่าผมเห็นตำอิดนะผมนึกว่ามันควายผูนะตัวนี้นะ
คอตันดี
เนี่ยเป็นควายกระดูกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเป็นทรงควายเถิกนะครับว่าง่ายๆเลยนะครับ
ขนา ดมีแต่น้ำนมในขนาด
เบิ่ง
บ่ได้กิน
ควายตีเป็น4เดือนเท่าไหร่ไปเนี่ย 3 เดือนกว่า4เดือน
หัวอาหารบ่ได้กินอย่างเลย
พวกกระดูกใหญ่แห้งนะครับควายน้อยตัวนี้เบิ่งผมเห็นตอนแรกผมนึกว่ามันควายผูนะครับ โอ้ทรงลูกเกินตัวอยู่ควายตัวนี้ พูดนะหูหักความตัวนี้ไหม
จ้ะ
บู๊ยเบิ่งพี่น้องเฮา
หูคืออย่างนี้
หูหักคอรอเลยนะครับลูกเพิ่นพูดนะ
ยกดีขนาดจับได้บายได้ยกดี
พูดนะอัตลักษณ์เพิ่นน่ะลูกพี่น้องมึงเอาขานี่เบิ่งเอาพี่น้องเฮา คอขานี่กระดูกขาผมว่าใหญ่ทอแม่แล้วนะครับเบิ่งเอาหัวเข่าเพิ่นพูด วื้ยขาหลายตัวนี้ขาหลายหอบขามาเกิดเลย ได้การขนาดพี่น้องเฮาใส่เอกสารเพิ่นมานี่
นี่ค่ะ
ตัวแรกเนาะ
แม่นั่นลำโขงค่ะนี่
ตัวแรกเพชรลำโขง
จ้ะเพชรลำโขง
นี่ได้30มื้อ
เมียนค่ะผสมไป30 มื้อ
ไปรุ่นเอา
จ้ะไปรุ่นเอา
จาก2เดือนยังตรวจ พอดี ตัว ที่สองโคมที่สอง
ในท้องเก่าเจริญค่ะ
เก่าเจริญ นี่พี่น้องเฮาเก้าเจริญ2เดือนเนาะ
เมียนค่ะ 2 เดือนตรวจแล้ว
ตรวจแล้ว อุลตราซาวด์ให้เรียบร้อยแล้ว
อันนั้นกับเบิ่มพันล้าน
ตัวยางอยู่นั่นเป็นเบิ่มพันล้านเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเฮาเนี่ยนะครับเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่มพันล้าน
มักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใด ให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามกับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยากได้แม่สูงๆจังซี่นะครับ142สดๆพี่น้องเฮาเอาไปพัฒนาต่อง่ายๆนะครับ
อันนี้ก็ท้องสองในท้อง
ถ้าติด ห้อยถ้าติดเพชรลำโขงเข้าไปนี่ผมก็ว่ามัน อุ้ย ตัวนี้ไหม ติดทองเข้าไปนี่อัดขึ้นมาอ้วนตึ๊บนี่เป็นได้พี่น้องนี่ อ่านจินตนาการดูเบิ่งครับนี่
อันนี้แค่บ่ทันได้อัดซื่อๆค่ะเพราะว่าเพิ่น
หาง ถอยถอยถอยขาหลัง รึบ
อ้วน
พูนหนา บู เป็นได้พี่น้องเฮา นี่นะครับ
รถไฟกับว่าป่าน
เงา ได้เงาได้สูง กระดูกดีตัวนี้ครับแข้งขากระดูกไง
โซ่ท้ายเฮา
หางพัวหางเลือกหางลามดีได้การตัวนี้ อ้วนเอ้ยถึงก่อยเลยนะครับหางยางสวยเลย นี่พี่น้องเฮาตัวของสี่เนี่ยพัฒนาง่ายนะครับถ้าติดทองเข้าไปเราระวังดีๆนี่นะครับ ขายกันอ้วนขึ้นมาติดทองขึ้นมาอ้วนขึ้นมานี่ขาย150,000 160,000ก็สิมีกำไร
เอานุ่มให้เพิ่นเบิ่งหน่อยค่ะนุ่มชมพูอองตองเนี่ย
นมหยัง
นุ่มควายแล้วเนาะ
โอ้ โอ้ เอานมให้เบิ่งแน่บ่นี่แม่ โอ้ <laughs> ใช่ล่ะ
เอาเดี๋ยววันนี้สูไป
ถอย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 
นุ่มงามขึ้นอย่างนี้
โอ้นมงามคือเพิ่นว่าดีพี่น้องเฮาคุณสวยเลยนะครับ สีหัวสวยสมพูองตองเพิ่นว่าได้การขนาดเลย ว้าแน่นอน เอาพี่น้อง
เล็บหญ้า
มักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดจังโทรมาสอบถามกับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ โอ้เล่มหยาดีทุกตัวเลยตัวนี้ไหม
เล็บหญ้าดีเว้ย